สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภาษาอังกฤษ by ครูพี่เจินนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับการกลับมาเข้าสู่ช่องภาษาอังกฤษ by ครูพี่เจินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือว่าเพจ Facebook ภาษาอังกฤษ by ครูพี่เจินนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่า เห็น ช่องนี้แล้วก็รบกวนกดกระดิ่ง กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ กด Subscribe ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่า เห็นการกลับมาครั้งนี้นะคะ ก็อาจจะนานนิดนึง เพราะว่าพี่เจนเนี่ยไม่ค่อยว่างเท่าไหร่มันอาจจะมีทั้งการสอนนะคะ แล้วก็สอนออนไลน์ด้วยนะคะ และเนื่องจากสถานการณ์เนี่ยช่วงนี้มันก็มีโควิดใช่ไหมพี่เจนก็เลยจะมีสอนออนไลน์อย่างเดียวทำให้ไม่ได้สอนเลยช่วงนี้ก็เลยมีเวลาส่วนตัวมาทำช่อง หยุดสอน ชั่วคราวเนาะก็เลยมาทำช่องของตัวเองมากขึ้น แล้วคราวนี้จากการกลับมาครั้งนี้พี่เจนก็ได้เลือกเกี่ยวกับ สิ่งที่ว่าไม่ค่อยมีคนเนี่ยรู้เท่าไหร่นั่นก็คือคำคมหรือว่าสุภาษิตนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่น้องๆเนี่ยไม่ค่อยรู้กันเลย แล้วก็ไม่ค่อยถนัด แล้วเนื่องจากน้องๆไม่ถนัดเนี่ยพี่เจนน่ะก็เลยอยากจะมานำเสนอเรื่องนี้ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะ แล้วก็หลายๆคนน่ะไม่รู้เพราะว่า เวลาเรามาบอกกันแล้วว่าอันนี้มันแปลว่าอย่างนี้นะแล้วน้องอ่ะ แปลว่าอะไรน้องรู้ไหมน้องบอกว่าไม่รู้ค่ะ เพราะว่ามันแปลไม่ตรงตัวนะ เหมือนกับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราบอกคำสุภาษิตไปอ่ะเราแปลตรงตัวไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เป็น สุภาษิตหรือสแลงของภาษาอังกฤษ เราจะต้องแปลไปอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะเอาเราค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวพี่มาหายใจแป๊บนึงหรอ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เราจะมาดูคำแรกนะ สุภาษิตอันแรกที่มันคล้ายคลึงกับภาษาไทยนะ อันนี้จะเป็นสุภาษิตที่มันคล้ายคลึงกับภาษาไทยทั้งหมดเลย มันจะมีอะไรบ้างเรามาดูกัน อันแรกก็คือคำว่า after sorrow joy ก็แปลว่า หลังจากความทุกข์จะมีความสุขรออยู่ หรือว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสอยู่นั่นเองค่ะ เหมือนกับสถานการณ์โควิดครั้งนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันแบบว่าเผชิญความที่ว่าทุกข์หนักหนาใช่ไหมน้อง มันก็ต้องมีอะไรที่ดีๆรออยู่ ไม่ว่าน้องจะต้องเจออะไรที่ยิ่งไอ้หนักหนาเนี่ยน้องอาจจะถูกหวยก็ได้ ได้ซื้อบ้านก็ได้ น้องก็ต้องจินตนาการไปใช่ไหม เราอย่าไปแบบว่าคิดในแง่ลบเนี่ยน้องต้องแบบว่า positive thinking ใช่ไหม น้องจะต้องคิดบวกเข้าไว้ค่ะลูกมาคำที่สองนะคะ อันที่สองก็คือ เฮ้ยเดี๋ยวพักหายใจก่อน Deliberating is not delaying ก็คือเอาอีกอันนึงนะเดี๋ยวเผื่อน้องฟังไม่ทัน Deliberating is not delaying แปลว่า ช้าช้าได้พร้าเล่มงามนะคะการทำอะไรช้าๆได้พร้าเล่มงามหมายความว่าอะไร การบางทีนะบางเรื่องบางราวเนี่ยเราจะต้องวางแผนก่อนแล้วค่อยทำอะไรลงไปทำอะไรรวดเร็วมันไม่ดีถ้าเราไม่ได้ตัดสินใจนะเหมือนกับการสอบอย่างนี้ใช่ไหมถ้าน้องไม่คิดกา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 ไปเลย ก็ตกสิลูกใช่ไหมอันนี้แหละเขาถึงมีสำนวนนี้ออกมาว่า deliberating is not delaying อะค่ะอันนี้เลยก็คือช้าๆได้พร้าเล่มงามนะคะอาจจะแบบว่าได้ A บวกนะหรือว่าเป็นที่ท็อปที่หนึ่งของสายชั้นอะไรอย่างนั้นเลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเอามาฝากเผื่อแบบว่า เวลาไปสอบเข้าแล้วจะแบบว่าได้ที่หนึ่งไง สาธุเลยนะ <laughs> อันต่อไปเลยนะคะเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ อันต่อไปเอาอันนี้เจอบ่อย เพราะเจอบ่อยพี่จึงเอามานะแบบบางคนอาจจะแบบว่าไม่เข้าใจว่า พี่เจินอันนี้เจอบ่อยแล้วเอามาทำไมอะไรอย่างเงี้ย You can judge book from the cover นะ ดูปากนะชานะดูปากสวรักษ์นะคะดูปากสวรักษ์นะคะ You can judge a book from the cover. You can judge book from the cover หมายความว่า ถ้าเกิดแปลตรงตัวนะแปลว่าอยู่คุณอย่าตัดสินหนังสือจากปกคำว่าคุณอย่าตัดสินหนังสือจากปกหมายความว่าอะไรมันจะไปพ้องหรือว่าคล้องจองกันกับสำนวนสุภาษิตในภาษาไทยก็คืออย่ามองคนจากภายนอก อันนี้แหละพี่ถึงเอามาคำว่าอย่าตัดสินหนังสือจากปกมันจะไปตรงกับสำนวนสุภาษิต ของไทยก็คืออย่ามองคนจากภายนอกไงถ้าสมมติเหมือนกับว่า ถ้ามันมีคนที่ดูแบบว่าเป็นคนที่ ดูแบบขับมอเตอร์ไซค์ที่แต่พังเขาอาจจะเป็นคนที่ร่ำรวยก็ได้นะน้องอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราช่วยเหลือคนเนี่ยเราจะต้องดูว่าเขาเป็นคนที่เป็นยังไงหรือในทางกลับกันคนคนนั้นอาจจะเป็นคนไม่ดีก็ได้น้องอย่าแบบดูดีดูคนเราต้องดูให้มันลึกดูให้มันจริงๆต่างๆนะ เราต้องดูตรงแบบเป็นเส้นกลางเราจะต้องมองให้มันลึกไปถึงทางไกลไกลๆเพราะว่าคนสมัยนี้ไม่ได้เป็นคนที่ดีทั้งหมดและ 100% นะเราต้องเผื่อใจไปบ้างโอเคนะคะ พี่เจอมาเยอะ ต่อไปนะคะ โอเค สำนวนต่อไปนะ เพราะว่าวันนี้พี่จัดมาเต็มจริงๆ เหยียบบทแม็ก โอเค สำนวนต่อไป คำต่อไปก็คือคำว่า better late than never better late than never แปลว่ามาช้าดีกว่าไม่มา อันนี้ตรงตัวเลยลูก เป๊ะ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 ปังปังนะ ปังไม่ไหวจ้า ปังไม่ไหวจ้า ยืมน้องเมย่ามาหน่อย <laughs> ปังไม่ไหวจ้านะ ยืมน้องเมย่าลูกพ่อเท่งนะ โอเคจ้า better ไปไม่เป็นเลย better late than never better late than never เอาขอเก็บทรงก่อน จ้า อันนี้ก็แปลว่ามาช้า ดีกว่าไม่มานะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ อันต่อไปก็คือ อันนี้เนี่ย มันจะเหมือนกับว่า ไม่ค่อยแปลตรงตัว แต่ว่ามันจะไปคล้องจองกับสำนวนภาษาไทยเหมือนกัน เหมือนกับข้อที่แล้วเลย อันนี้แปลว่า อันนี้ก็คือสำนวนสุภาษิตในภาษาอังกฤษเหมือนกันค่ะ When at Rome do not เดี๋ยวนะพี่ดูผิดข้อ When at Rome do as the Roman do อันนี้อีกทีหนึ่งนะคะ When at Rome do as the Roman do นะคะ อันนี้นะคะ แปลว่า เข้าเมืองตาหลิ่ว ต้องหลิ่วตาตามนะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ When at Rome do as the Roman do ถ้าเกิดแปลในภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปในเมืองโรมแล้วเนี่ย คุณต้องทำอย่างคนโรมันทำ ถ้าเกิดคุณเข้าไปในเมืองโรมันแล้ว คุณก็ต้องทำอย่างคนที่ เป็นคนโรมันทำพูดง่ายๆก็คือเข้าไปในเมืองไหนอ่ะก็ต้องทำอย่างที่เขาทำ ไป เหมือนกับว่าทำอย่างที่คุณทำอ่ะมันไม่ได้เพราะว่าประเพณีของแต่ละชาติอ่ะมันไม่เหมือนกันนะ เหมือนถ้าพี่เป็นคนแบบ เชื้อสายจีนใช่ไหมพี่อ่ะจะชอบกินข้าวกับตะเกียบนะ แล้วก็แบบว่าซดน้ำซุปกับ ช้อนที่ว่ามันเป็นอะไรอ่ะ ช้อนกลางอะไรอย่างเงี้ย โดยที่มันมีแค่อุปกรณ์แค่นั้นจริงๆ แต่ถ้าเป็นคนอังกฤษอ่ะมันจะมาเป็นแผงเลยน้อง แล้วกินข้าวจากข้างนอกเข้าข้างในอย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบอุปกรณ์อะไรเยอะแยะ ซึ่งพี่ก็ไม่ถนัดไง มันก็ไม่ใช่ตัวพี่ มันจะค่อนข้างฝืนวัฒนธรรมของเราไง อะไรอย่างนั้นก็คือยกตัวอย่างใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราไปในเมืองของเขาเราก็ต้องทำของเขาให้ได้ไงเราต้องพยายามและเราต้องฝึกและต้องเรียนรู้ในทุกๆวัฒนธรรมนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะฝืนก็ตาม <laughs> อ่ะค่ะ ข้ามนะคะ ข้ามต่อไปข้อต่อไปนะ ข้ามข้อต่อไปข้อนี้เป็นข้อที่พี่อ่ะ ยึดไว้เป็นข้อสำคัญเลย เพราะว่าพี่คิดว่าข้อนี้เป็นสิ่งที่ ทุกคนควรจะเรียนรู้นะคะ ก็คือ blood is thick more than water blood is thick more than water แปลว่าเลือดข้นกว่าน้ำนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ blood is thick more than water นะคะ อันนี้คือสิ่งที่พี่ยึดถือมาว่าถึงแม้ว่าอะไรจะสำคัญขนาดไหน แต่เลือดย่อมข้นกว่าน้ำ ครอบครัวก็ย่อมสำคัญกว่าเพื่อนค่ะ อันนี้คือสิ่งที่พี่ คิดนะ คนอื่นคิดยังไงไม่ว่า แต่ว่าพี่เอาครอบครัวของพี่เป็นหลักค่ะ <laughs> ไม่รู้นะ ต่อไป จะเป็นข้อสุดท้ายใช่ ข้อสุดท้ายจะเป็น Don't cry before you are hate Don't cry you are before hurt พี่โทษทีเมื่อกี้พี่ออกเสียงผิด Don't cry before you are hurt แปลว่า อย่าร้องก่อนเจ็บ ถ้าแปลตรงตัวนะ แต่ว่า จริงๆแล้วอ่ะ I don't cry before you are hurt แปลว่าอย่าตีตนไปก่อนไข้ ถ้าเกิดว่าไปตรงกับสำนวนในภาษาไทยใช่ไหม มันจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าคำว่าอย่าตีตนไปก่อนไข้ก็คือ ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์เนี่ยมันยังไม่เกิดอ่ะ เราก็อย่าไปแพนิค ก็คืออย่าไปกังวลอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะ เราอ่ะก็อย่าไปกังวลมากมายกับเหตุการณ์ไอ้ โควิด -19 ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าสมมติว่าถ้าแค่เราอ่ะรู้สึกแบบเจ็บคอ ทั้งที่ว่าเราแค่เหมือนกับว่ากลืนน้ำผิด อะไรอย่างเงี้ยสำลักอะไรอย่างเงี้ย เราก็แค่เหมือนกับ อาจจะเป็นแค่อะไรที่เราสันนิษฐานขึ้นนะน้อง แล้วเราก็แค่ทำตัวให้มันแข็งแรงโดยการออกกำลังกายบ่อยๆ แล้วก็พยายามนอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพอแค่นี้ก็ได้นะคะ แล้วคราวเนี้ยเหมือนกับว่าเราเนี่ย ควรจะรักษาตัวเองให้มันแข็งแรง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแข็งแรง โควิดมันก็ทำอะไรไม่ได้นะ เพราะว่ามันก็ ไข้หวัดอะ แต่ว่ามันเป็นไข้หวัดที่มันเป็นสายพันธุ์ใหม่ เราควรจะทำให้ร่างกายแข็งแรงก่อน ถ้ามันมีภูมิคุ้มกันดี เราก็ไม่สามารถจะเป็นโควิดได้ แล้วก็ควรจะกินพวก สมุนไพรให้เยอะๆโควิดเนี่ยจะกลัว สมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อนนะพวกฟ้าทะลายโจร กระเทียมอะไรอย่างเงี้ย แพทย์เขาก็ออกมารองรับแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แค่ทำให้ร่างกายแข็งแรงก่อนมันก็เป็นสิ่งแรกนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหมั่นล้างมือทำความสะอาดบ้านของเราให้สะอาดแล้วก็ ปิดแมสนะคะแล้วก็เวลาเราอยู่กับบุคคลที่ไม่ใช่ คนอื่นอะที่มันเป็นคนอื่นอะเราก็สวมหน้ากากให้มันมิดชิดเนาะกลับมาก็อาบน้ำทำความสะอาดเสื้อผ้าอะไรของเรานะคะ แล้วก็แค่นี้นะคะพี่เจก็ฝากไว้แค่นี้นะคะแล้วก็เป็นห่วงทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็น น้องๆหรือว่าผู้ปกครองทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะกดกระดิ่งติดตามกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ see you later ค่ะ